ปีใหม่ 2566 ในวันตรุษจีน มาถึงวันขึ้นปีใหม่ก็อวยพรให้มีความสุขซึ่งกันและกัน ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นี้และตลอดทั้งปี ขอให้ร่ำรวย ขอให้ร่างกายแข็งแรง ขอให้ คุณนั้นประสบความสำเร็จทุกประการ ในที่ปรารถนากันอันดับต้นๆก็ เงินทองไหลมาเทมา จนขั้นที่ว่า เป็นทุกข์เพราะเงินทองไหลมามากขึ้นไป ทำนองที่เคยพูดกันนั้น ก็คือต้องการให้มีความสุขจากการมีเงินมีทองนั่นแหละ ในการทำการงานก็ให้ราบรื่นการเรียน ก็ให้สำเร็จ รายรับมากกว่ารายจ่าย ให้มีปัจจัยสี่สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็อวยพรเป็นกำลังใจ เพราะกำลังใจนี่สำคัญนะ ถ้า คนเราหมดกำลังใจมันก็ทำอะไรลำบาก คนอาจจะมีอะไรทั้งพร้อมแต่ไม่มีกำลังใจ อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาได้ อย่างที่เรารับทราบกันนะโรคซึมเศร้าก็ได้โรค เกี่ยวกับโรคทางจิตนี่ก็เนี่ยขาดกำลังใจ กำลังใจไม่สมบูรณ์ กำลังกายดีกำลังทรัพย์ดี แต่กำลังใจขาดแคลนนี่ก็อันตรายแล้ว เมื่อเราให้กำลังใจกันเนี่ยผู้ที่มีกำลังใจน้อยก็ มีความหวังขึ้น มีความหวังขึ้น หรือมี ความตั้งใจมากขึ้น แต่คนที่ มีทรัพย์น้อยแต่ได้กำลังใจว่าขอให้ร่ำรวย ก็เพียรพยายาม ก็รู้อยู่แล้วว่าการให้พรอย่างเดียวรับพรกันอย่างเดียว อวยพรกันอย่างเดียวนั้น มันยังไม่ได้ มันต้องปฏิบัติแต่การมีเมตตาต่อกันอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญและเป็นเรื่องของใจการที่เราต้องมาปฏิบัติว่าเราจะ มีความสุขได้อย่างไรบ้างนะ ความสุขนี่เป็นความสุข อย่างของฆราวาสคือคฤหัสถ์ ก็มีความสุขด้วยกันสี่อย่างสี่ประการ หนึ่งความสุขเกิดจากการมีทรัพย์ สองความสุขจากการบริโภคใช้สอยทรัพย์นั้น ข้อที่สามสุขเกิดจากการไม่มีหนี้ไม่มีสิน สุขเกิดจากการทำการงานที่ปราศจากโทษ เห็นไหม พระพุทธเจ้าพระองค์ ทรงสอนทุกระดับเลยนะ นี่สอนให้ความสุขของฆราวาสมีอะไรบ้างกับพระปัญญาพระองค์จำแนกแจกได้หมดเลยอัศจรรย์มาก ไม่มีใครจะจำแนกแจกได้อย่างนี้ละถ้าสุขเกิดจากการมีทรัพย์เนี่ย ข้อนี้มันก็ต้องมาดูว่า มันมีเกี่ยวกับอำนาจบุญวาสนาด้วยเหมือนกัน ทานบารมีของแต่ละคนที่สั่งสมมามากน้อย แตกต่างกันไป ทุกคนก็อยากจะมีทรัพย์มาก จะได้จะมีความสุขกันทันทีเพราะไม่มีทรัพย์ มันก็เป็นทุกข์ยากลำบาก เราเห็นคนที่ขาดแคลนปัจจัยสี่บ้านก็จะไม่มีอยู่ อาหารก็รับประทานไม่เพียงพอป่วยไข้ก็ลำบาก เครื่องนุ่งห่มก็ไม่พร้อมยิ่งฤดูหนาวอย่างนี้ เนี่ย ไม่มี เสื้อผ้าที่อบอุ่นก็เป็นทุกข์ไม่มีผ้าห่มก็เป็นทุกข์มากมายแล้วกัน เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาบารมีที่ทำกันมาที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้ ถึงเราจะมีทรัพย์น้อยเกิดขึ้นมามีบุญน้อย เราก็ต้องทำบุญให้มาก เราจะต้องไม่เกียจคร้านในการทำการงาน ต้องขยันขันแข็งไม่ปล่อยปละละเลย ทำงานด้วยความ สุขุมรอบคอบมีสติปัญญา อดทน เราเห็นได้ว่า ตระกูลเศรษฐีในปัจจุบันเนี่ย ทุกประเทศ นะเขาไม่ได้เกิดขึ้นมาร่ำรวยเลยเนี่ยเบื้องต้นก็ ต้องอาศัยวิริยะอุตสาหะขันติอดทน มีความฉลาด เก็บอดออม หามามากๆใช้น้อยๆในที่สุดก็ตั้ง กิจการค้าเล็กๆน้อยๆขึ้นมาจนขยายเป็น บริษัทใหญ่ๆได้พี่น้องก็ช่วยกันทำอย่างนี้เป็นต้นก็เกิดความสมบูรณ์เกิดความมั่งคั่งขึ้นมาแล้วแหละ ก็มีทรัพย์ที่จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่าง สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ขาดแคลน หรือบางทีคนมีบุญแล้วก็เกิดมาตอนที่พ่อแม่ก็ มีความสมบูรณ์พูนสุขในเรื่องของทรัพย์สมบัติละ แต่ว่าถ้าไม่รู้จักรักษาอีกล่ะ เหมือนบุตรชายเศรษฐีเราฟังบ่อยๆไม่รู้จักรักษาทรัพย์ที่บิดามารดาหามาได้ก็ใช้สอยไปไม่มีปัญญาให้ปัญญาเป็นเครื่องสำคัญ ก็ทำให้ทรัพย์นั้นหมดไปตัวเองก็กลายเป็นยาจกเข็นใจไป เพราะว่าไม่รู้จักรักษาทรัพย์เอาไว้ บุคคลที่ หาทรัพย์มาได้แล้วก็ต้องรู้จักรักษาทรัพย์สมบัติเอาไว้ แล้วเราเป็นลูกหลานก็ต้องประพฤติให้สมควรกับการรับมรดก ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้มีการศึกษามีปัญญา รักษาตัวเองได้รักษาทรัพย์ไว้ได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะมีความฉลาดก็ต้องมี การบริโภคทรัพย์นั้นแต่บริโภคด้วยปัญญาก็เกิดความสุขขึ้นมา ไม่ใช่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย รู้จักประมาณ ในการบริโภคในการใช้จ่ายทรัพย์ให้เหมาะกับฐานะของตน อะไรที่มันทรุดโทรมไปก็รู้จักซ่อมแซมไม่ใช่ปล่อยทิ้งไปไปปล่อยละเลยต้องซ่อมแซมเอามาใช้สอยให้ได้ อะไรที่ไม่ควรเสียก็ไม่ควรเสียไป จะเห็นได้ว่าคนที่เขามีทรัพย์เนี่ยเขามีปัญญาไหม อะไรที่ไม่ควรเสียเนี่ยแม้แต่เล็กน้อยเขาไม่ยอมให้เสียนะ ต้องพยายามประหยัดมัธยัสถ์ อะไรที่จะต้องใช้จ่ายก็ใช้จ่ายด้วยความมีปัญญาเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด เพราะจะมีคำพูดว่าทรัพย์นั้น เงินทองไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้า เกิดจากความเพียรความพยายาม และยิ่งโยมมาทำบุญอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆหรอก เหมือนกับหลวงปู่ชาท่านสอน ก้อนหินกำมือหนึ่ง ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ กว่าจะได้ก้อนหินกำมือนี้ ต้องไปขนมาจาก ระเบิดภูเขาต้องมีการโม่ต้องมีการขนส่งเข้ามาและสิ่งสำคัญก็ต้องมีศรัทธา ศรัทธาจะมีได้ก็เพราะมีพระพุทธเจ้า ใช่ไหมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์จะ ตรัสรู้นะ เสียสละชีวิตไปนับภพนับชาติไม่ถ้วนทีเดียวบางชาติก็เสวยมาเป็นพญาวานร บางชาติก็มาเป็นพญาช้าง ถูกทำร้ายถึงชีวิต กระทั่งที่ว่าพระองค์ก็ไปช่วยคนอื่นน่ะ ให้เขาพ้นจากภัยแต่เขาก็มาทำร้ายพระองค์ถึงชีวิตเลย หลายภพหลายชาติทีเดียว ฟังแล้วน้ำตาเราก็จะร่วงเหมือนกัน อันนี้ ศรัทธาที่เกิดขึ้นนี่ไม่ใช่ง่ายๆเกิดขึ้นจาก ชีวิตเลือดเนื้อของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีเดียว หลวงพ่อชาจึงสอนว่า ก้อนหินในกำมือนี้มันไม่ได้เกิดที่นี่นะ คำพูดสั้นๆแต่ว่ากินใจ จนมาถึงทุกวันนี้นะยังประทับใจในธรรมะของหลวงปู่ที่สอน เพราะการที่ผู้ที่เขามีเรียกว่าเราเรียกว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีอาจจะดูว่าเขาเป็นคนตนีที่ไม่ใช่ตนีเขาใช้ทรัพย์ที่มีปัญญา แต่นอกจากว่า ไม่ยอมจะใช้ทรัพย์เลยตนีที่เหนียวจริงๆนะ อันนี้น่ากลัวเหมือนกัน ถ้าไม่มีผู้มีบารมี อาจจะแก้ไขไม่ได้ เหมือนกับเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ที่มีความตนีทีเหนียว จะกินขนมกระเบื้องขนมกระเบื้องก็ ยังไม่ให้ภรรยาทานเลยต้องไปนู่นไปทำทอดอยู่ ปราสาทชั้น7นู่นนะขนาดนั้นนะ นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล็งด้วยญาณแล้วเห็นว่าเศรษฐีจะได้บรรลุพระโสดาบัน จึงให้ท่านพระมหาโมคคัลลานะไปปราบทิฏฐิมานะ เหาะอยู่กลางอากาศลอยอยู่ที่นอกหน้าต่างนั่นนะ เศรษฐียังไม่ให้เลยนะ ขนมกระเบื้องเรานี่ ดีกว่า สมณะมาเหาะอย่างนี้แสดงว่า ของของเราดีกว่าถึงจะเหาะมาต้องการขนมกระเบื้องของเรา ไม่ให้ เมื่อไม่ให้ทำไง ก็ พระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าก็ต้องทำลายทิฏฐิมานะสิ เศรษฐีคิดอะไรก็รู้จักก็ ปราบปรามเลย ท่านก็เอาควันให้เกิดขึ้นมาบ้างเศรษฐีก็กลัวแล้วคนนี้ ถูก ทรมานกิเลสจึงกลัวแล้วกลัวว่าเดี๋ยวคิดว่า ทำให้ไฟไหม้ก็เดี๋ยวไฟมันจะไหม้ ปราสาทชั้น7ของเราทั้งหมด ก็เลยต้องแบ่งขนมกระเบื้องให้ซะหน่อย จะได้ให้ท่านไปซะ ปรากฏว่าดึงยังไงก็ไม่หมดไม่ออกติดกันไปหมด โมโหขึ้นมาก็เอาไปหมดเลย พระเถระก็ไม่รับบอกต้องไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะ ที่ กรุง สาวัตถี เศรษฐีบอกจะไปยังไงไกลขนาดนั้นสมัยก่อนคงจะต้องเดินทางไปแรมเดือนพระมหาเถระบอกว่าไม่ต้องอันนั้นเป็นหน้าที่ของเรานะ เตรียมขนมกระเบื้องไปถวาย พอเศรษฐีเดินลงบันไดชั้น7ลงมาขั้นสุดท้ายแต่พื้นก็ไปอยู่หน้าวัดพระเชตวันแล้ว เหมือนกับ มีบันไดเลื่อนเราก็คงเห็นแล้วนะ บันไดเลื่อนหรือว่าทางที่เลื่อน ตามที่เราเคยไปสนามบินอย่างเงี้ย ถ้ามันเลื่อนเร็วๆเลยอ่ะปุ๊บเดียวก็ถึงเลยอ่ะ ก็ได้ฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสุดก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าถ้า เราเป็นคนตนีถี่เหนียวอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้เจอ สัพพัญญูพุทธะ มันก็เป็นอันตรายเหมือนกัน จนว่าไม่ให้อะไรใครทั้งนั้นเลย นั่นก็มีความเห็นแก่ตัวด้วย เอาเปรียบคนอื่นด้วย อย่างยายคนหนึ่งแหละตายไปก็ตายอยู่ใต้ต้นชมพู่นั่นน่ะ ศพตายอยู่เอาอะไรไปไม่ได้ตัวเองตายไปแล้วก็ไม่มีใครไปงานศพด้วยเพราะอะไร ไม่มีจิตเมตตากรุณา นั่นเอง การมีความสุขในการบริโภคทรัพย์อันนี้ เราก็บริโภคพอดีไม่มากเกินไปไม่ใช้อะไรหรูหราเกินไป ตาม รสนิยมของคนในสมัยปัจจุบันนี้ เห็นได้ว่าใช้ของหรูหราฟุ่มเฟือยไป เราก็พิจารณาเนี่ยมันไม่ เกิดประโยชน์มากหรอก ถ้าสิ่งของมีค่ามันหายไปล่ะ เราจะเป็นทุกข์เราหาไม่เจอเราก็จะเป็นทุกข์แม้ของเล็กๆน้อยๆเราใช้อยู่เราก็คิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไป ถ้าเราใช้ไปแล้วเราก็มีปัญญาว่าเอาอันนี้แหละนะ มันหนึ่งมันก็จะต้องแตกสลายไป มันหนึ่งของสิ่งนี้มันไม่แตกมันก็จะหายไปหาไม่เจอตกหล่นไป ก็ได้ เราก็จะไม่ทุกข์นะถ้าสิ่งเหล่านั้นมัน หาไม่เจอแล้วมันหายไป หรือมีคนหยิบไป แล้วมันแตกไปเราก็จะไม่ทุกข์แต่ถ้าเราใช้ทรัพย์เนี่ยไม่มีปัญญาเราจะเป็นทุกข์ได้ เรามีเพชร นิลจินดาประดับร่างกาย มันหนึ่งเกิดทำหล่นไป เราจะสุขแล้วเราจะเกิดความทุกข์ขึ้นมา เห็นไหม มันหายไป แม้ของเล็กๆก็ยังเป็นทุกข์ละถ้าของที่มีราคามากเรายิ่งจะทุกข์ใหญ่ ยิ่งมีขโมยเข้ามาเราก็ยิ่งจะทุกข์มากขึ้นไหมของก็สูญหาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาตามที่หลวงพ่อชาท่านสอนน่ะ ใช้ของใช้วัตถุอยู่ก็มันแตกแล้วนะ แก้วนี้ก็มันแตกแล้วร้าวแล้ว ร่างกายนี้เราก็ใช้เหมือนกันมันก็จะต้องเสื่อมไปนะ เราก็ต้องพิจารณาเหมือนกัน ให้เกิดปัญญาและจะไม่ทุกข์ในการที่เรามีทรัพย์ ทั้งภายนอกแล้วก็ทรัพย์ร่างกายนี้ ปีใหม่ในปีนี้ขอให้ทุกท่านนั้นจะมีความสุขความเจริญทุกกันทุกๆท่านเจริญพร